เดี๋ยวขออนุญาตไปเริ่มจากตัวกองทุนแรกกันก่อนเลยนะคะ กองทุนแรกชื่อเต็มๆก็คือชื่อกองทุนเปิดกรุงศรีพันธบัตรรัฐบาลไทยเพื่อความยั่งยืนนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่า KFGBTHAIESG ค่ะ กองทุนนี้นะคะก็เหมาะสำหรับนักลงทุนสายเซฟนะคะ ที่ต้องการลดหย่อนภาษีนะคะ แล้วก็รับความเสี่ยงได้ต่ำแต่ก็ยังอยากให้เงินได้ทำงานอยู่นะคะ ก็กองทุนนี้นะคะก็จะลงทุนในตัวตราสารหนี้ภาครัฐ แล้วก็พันธบัตรรัฐบาลไทยที่อยู่ในกลุ่ม อี เอส จี นะคะ แล้วก็กองทุนนี้ค่ะ ก็บริหารโดยทีมผู้จัดการกองทุนมือรางวัลของบลจ.กรุงศรีด้วยนะคะสำหรับมุมมองการลงทุนในตราสารหนี้ไทยนะคะ เนื่องจากตัวดอกเบี้ยของไทยเองก็ยังคงอยู่ในช่วงขาลงอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนในตราสารหนี้ไทยก็ยังคงมีความน่าสนใจอยู่ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถลงทุนกองนี้ได้นะคะ ความเสี่ยงเนี่ยอยู่ที่ระดับ สาม จาก แปด นะคะ แล้วก็ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย บาทค่ะ